ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ บอสโจโยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความนี้นะครับ อยากได้แต่มาลัย อยากเจริญ อยากมี FC ตั้งแต่พระยังไม่สนใจอยากมาไหว้สิดังได้จังใดนะครับ นี่คือข้อความที่บอสโจโพสต์เอาไว้ล่าสุดนะครับ อยากได้แต่มาลัย อยากเจริญ อยากมี FC ตั้งแต่พระยังไม่สนใจอยากมาไหว้สิปังได้จังใดนะครับอ่ะทุกคนมีความรู้สึก มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับข้อความนี้นะครับ ที่บอสโจได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับบน Facebook ของบอสโจนะครับ เรียกได้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะคำพูดของบอสโจเลยนะครับทุกคน อยากได้แต่มาลัยอยากเจริญแต่พระเนี่ยยังไม่มาไหว้อันนี้เห็นด้วยกับบอสโจมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะการอยากจะมี FC แฟนคลับ อยากดัง อยากปัง ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลายหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกตัญญูกตเวที การไหว้พระต้องเสมอต้นเสมอปลายนะครับ เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านดูนะครับว่าใครเสมอต้นเสมอปลายนะครับ อย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้ว ท่านจะไม่รับรู้นะอิมคิดว่ารับรู้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเสมอต้นเสมอปลายต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ กับวงการนี้นะครับทุกคนนะการไหว้พระเนี่ยเราต้องทำเป็นประจำแล้วก็ทำทุกวันด้วยนะครับทุกคนนะบอสโจก็ยังได้บอกอีกว่าสิปังสิดังได้จังใดนะครับ อันนี้ก็จริงครับทุกคนนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่ใช่แค่การไหว้พระนะครับ ความเสมอต้นเสมอปลายหนึ่งเลย การแสดงพัฒนาการตัวเองในแต่ละวันนะครับ เรามีความใส่ใจมากน้อยแค่ไหนในการร้อง ในการเต้น ในการรำในแต่ละวันครับทุกคน แต่ว่าถ้าไม่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือว่ามัน drop ลงแบบนี้ครับทุกคน ความดังเนี่ยก็จะเกิดขึ้นยาก การมีฐาน FC ก็จะเกิดขึ้นได้ยากครับทุกคน นี่แหละ สิ่งที่บอสโจจะบอกเนี่ยก็คือความเสมอต้นเสมอปลายนะ เท่าที่อิ่มกับกระแสเนี่ยได้แกะข้อความจากบอสโจนะครับ ชาวเน็ตบางคนครับก็เข้าไปคอมเมนต์ครับบอกว่าโอสวาเนบอสนะครับเห็นเขาดังก็อิจฉาเขานะครับ ตั้งแต่ตัวเองเนี่ยก็ไม่พัฒนาตัวเอง นี่ก็เป็น FC แฟนคลับบางคนเนาะก็ที่เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ อย่างที่บอกการไหว้พระเนี่ยเป็นสิ่งที่วงหมอลำเนาะเขาทำประจำเลยนะทุกคนอย่างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาจะมีการประชุมเนาะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระประจำสัปดาห์ใช่ไหมครับ แล้วก็ศิลปินเนี่ยก็จะแวะเวียนมาไหว้พระก็ซึ่งจะเป็นรถตู้ที่ย่าสุภาพเนี่ยท่านอยู่ใช่ไหมครับ ก็จะมีการแวะเวียนมาไหว้ แต่ทีเนี้ยเชื่อว่าผู้บริหารเขาดูนะ ว่าศิลปินท่านไหนเนี่ยมาแวะเวียนมาไหว้เป็นประจำแล้วก็มาทำเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนนะเชื่อว่าผู้บริหารเขาดู แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขารับรู้นะครับนะฮะ จริงๆนะต้องสนใจนะครับทุกคนในการเขาเรียกว่าอะไรในการ มาไหว้พระเพราะว่าหนึ่งเลย อย่างอุ้มอิมเห็นเนาะอุ้มอิมเคยเข้าไปวงปฐมบันเทิงศิลป์ ไปดูเขามีการไหว้พระแบบทุกคืนเลยนะทุกคนคือต้องไปอยู่ในพิธีอะนะครับทุกคนคือจะมีแบบ มีอย่างพ่อดาบสอนเงี้ยท่านก็จะมาพาไหว้พระนะครับเหมือนบอสโจอย่างเงี้ยครับทุกคนทุกอาทิตย์นะครับเขาก็จะมีการไหว้พระแล้วก็ ก็จะมีการไหว้พระแวะเวียนมาไหว้ทุกวันทุกวันนะครับทุกคนก็ นะบอสโจพูดถึงใครอันนี้เราไม่ทราบจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ อยู่กับความเสมอต้นเสมอปลายเนาะทุกคน FC แฟนคลับเขาก็ดูออกนะไม่ใช่เขาชอบศิลปินคนหนึ่งแล้วเขาไม่ดูนะครับเขาชอบศิลปินคนหนึ่งแล้วเขาก็ดูนะว่าใครเสมอต้นเสมอปลายบ้างคุณ ฝึกฝนตัวเอง หรือเปล่า เสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่ากับผู้บริหาร ฝึกร้องฝึกรำอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านะครับนี่คือความเสมอต้นเสมอปลาย นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับก็โพสต์แบบว่า เป็นอะไรที่แฟนคลับก็มากดแชร์เยอะเหมือนกันนะครับอยากได้แต่มาลัยอยากเจริญอยากมี FC ตั้งแต่ไหว้พระยังบ่สนใจอยากมาไหว้ สิปังได้จังใดนะครับทุกคนนี่แหละคือผู้บริหารเนาะบอสโจคือในแต่ละวันเนี่ยไม่รู้ว่าแกต้องเจออะไรบ้างครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องส่งกำลังใจไปให้แกเยอะๆนะครับบอสโจอะนะครับเขาเป็นคนที่เอาจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยโพสอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะ ถ้าแบบว่าไม่มีเรื่องที่แบบอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่มาไหว้จริงๆอ่ะ หรืออาจจะมาไหว้แค่ช่วงแรกไงช่วงที่แบบเข้ามาใหม่ๆอะไรเงี้ย แต่พอพักหลังเนี่ยผู้บริหารเขาอาจจะจับสังเกตได้ว่าเอ๊ะ ไม่มาไหว้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอันนี้ซึ่งอุ้มอิมก็ไม่ทราบเนาะว่าเป็นใครนะฮะ เดี๋ยวอุ้มจิ้มนะฮะจะไปอ่านคอมเมนต์ ของแฟนคลับดูเนาะ นะครับก็ ต้องเสมอต้นเสมอปลายอย่างที่บอกนะครับ อันนี้บอสโจก็โพสต์เอาไว้เลยนะ บนFacebook นะครับส่วนตัวนะฮะ แฟนคลับเนี่ยบางคนก็ไปคอมเมนต์ว่ามีสะดุ้งนะฮะ บางคนก็บอกว่าวงการหมอลำต้องนับถือคายอ้อนะครับของวงนั้นนะฮะ บางคนก็บอกว่าสุดๆครับ บางคนก็บอกว่าเจ็บคักบอนะครับ แฟนคลับบางคนก็ อดสวาในบอสนะครับเห็นเขาดังกับอิจฉาเขาสะดุ้งกันไหมล่ะนะครับ โพสต์แบบนี้คนในวงมีหนาวครับบอส ว่าแล้วนะครับคนนั้นแน่นอนเลยมันบอกครับบอส บางคนก็รู้นะว่าเป็นใคร คลายอ้อ จุกบอบัดหนีนะครับหรือว่าบอสโจแกจะโพสต์เกี่ยวกับภาพยนตร์ทุกคนถ้ามองโลกในแง่แบบโลกสวยนะ <laughs> ถ้ามองในโลกสวยบอสโจอาจจะพูดถึงภาพยนตร์ก็ได้ครับทุกคนนะ เราอย่าเพิ่งตีความนะครับว่าเป็นใครอะไรเงี้ย เนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับอย่างที่อุ้มข่าวกระแสเนาะเคยพูดเอาไว้เสมอเรื่องความเสมอต้นเสมอปลายต้องมาอันดับหนึ่งไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ใช่แค่วงการหมอลำหรอกครับทุกคนทุกๆวงการเลยอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ต้องเสมอต้นเสมอปลายกับ การอ่านข่าวหรือ วงการไหนก็แล้วแต่นะครับก็ต้องเสมอต้นเสมอปลายนะฮะ ในการทำงานของตัวเองเนาะ นะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับอีกเช่นเคยแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็คือคอมเมนต์กำลังแบบ เดือดกันเลยทีเดียวนะสำหรับบอสโจนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ